<laughs> ไอ้อุ้ย
อย่านะครับผมมีมีดนะครับอย่านะครับ
อุ้ย เฮ้ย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 
ผมมีมีดนะครับ
พี่กิตเอาดีๆน่ากลัวนะ
ผมมีมีดนะครับไอ้เหี้ยใครกล้าเข้ามาก็มาดิ
คุณมีมีดผมมีปืนล้อเล่นล้อเล่น
หายละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวียทำอะไรอ่ะ
มันเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นไม่เป็น ไอพี่
กลัวกลัวกลัว
วันนี้วันนี้
ต้น
อะไรวะ
อยากจะเห็นการแสดงแปลก
อย่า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 
อยากเห็นอยากเห็น
ไอ้ปล่อยเรื่องฉันไร
วะ
น้องแพรมีเรื่องจะสารภาพไหมครับ หืม น้องแพรมีเรื่องสารภาพไหม เอางี้
ไม่มันยัง
ไม่มี
มันยังพูดไม่ได้ไอ้เหี้ยมันพูดได้แค่
กูยัง พูดไม่ได้
พูดดักไว้ก่อนพูดลอย คือเราเป็นชันสูตรศพ นะขอพูดก่อนเราเป็นชันสูตรศพแล้วเดินลงมาเห็นแพรเดินขึ้นไปสูตรขึ้นไปแล้วก็เดินมาเจอข้างล่างเจอศพ ใครวะเจอศพไอ้สีขาวอะไอ้วิสรุตอะซึ่งเป็นโดโด แค่นั้นแล้วแพรเดินขึ้นไปเห็นแค่แพรคนเดียวแพรแก้ตัวมาดิ
กูแค่เดินขึ้นไปกูยังไม่เจอไอ้เหี้ยวอร์มเลย
มันมีศพนอนอยู่ตรงนั้นแพรใครก็เห็น
ไม่เอ้าแล้วกูเห็นไหมล่ะไอ้สัตว์ถ้ากูเห็นกูก็กลับไป
ก็มึงเป็นคนร้ายในคดีนี้ไง
หลงรักอาจเข้าแล้วนะไม่ว่าจะ
กูขอพูดคำสุดท้ายกูกับแมนเป็นคู่รักกันไอ้สัตว์
อุ้ย
ครับเตง
โอ้เกือบตาย
ต้นโดนโหวตอ่ะ
ทำไมกูโดนโหวตอ่ะ
เมื่อกี้พี่สกี
อยู่ด้วย
ไม่มีใครเชื่อ
ไอ้เหี้ย
แปลกๆยี่การแปลก
เออ เฮ้ยตีทำ quest อะไรอ่ะ ตีทำ quest อะไร อ่ะมันทุกคนยังพูดไม่ได้หรอ
คนครับพี่พวกผมอยู่กันสี่คนครับพี่
อยู่กับแมนยูด้วยครับ
กูแยกไก่ต้นใช่ไหมแล้วกูอ่ะลงมาข้างล่างเจอศพน้องเชลซีอยู่ตรงโซนขายของ
ศพนี้นานหรือยังเพราะว่า ติวัน
กูอยู่ข้างบนกับนีโน่
และน้องต้น
นานหรือยัง
ฉันว่ายังไม่นาน
นานหรือยังนี่ไม่รู้เพราะนี่ลงมานี่ก็เห็น
หรือว่าเป็นแคนาเดียนนะ แคนาเดียนหรือเปล่านะ
กระทีน่าสงสัย
ฉันเพิ่งแยกจากเชลซีขึ้นมาไม่นาน
แคนาเดียนหรือเปล่านะทุกคน
ไม่รู้ครับ เชิญโหวตได้ตามอัธยาศัยกูโหวตข้ามกูไม่รู้
โคตรซูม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 
เอา เอาไอ้เหี้ย
เอ้า กูรอ
ไอ้ต้นต้นเป็นโดโด้ไอ้ต้นต้นเป็นโดโด้ ไอ้ต้นต้นเป็นโดโด้ถ้ามันทำอย่างเงี้ย
ตัวเองเหรอ
ไอพี่กินมาฆ่าผมทำไมอ่ะงงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยต้น
เห็นไหมใครละเที่ยในเวรไม่มีใครเชื่อกูเลยเหี้ย เชื่อกูหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่
แต่มึงทำตัวให้คนอื่นเยอะมากมึงไอ้ควายเหี้ยแต่ละอย่าง
เออก็ไม่ต้องเชื่อเหี้ยจะตายอ่ะให้หมดไอ้สัส
แม่
สวัสดีครับ อะไรวะเนี่ย
นี่ค่ะน้องต้น
ขออนุญาตล้างตู้ครับ
กดอีก
ถือเป็นเรื่องที่ น่าตื่นเต้น ที่
ยังไงครับ
เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน
ดิฉันเดินมาเจอน้องต้น ที่ยืนอยู่ หน้าห้องน้
เฮ้อนี่มันคดีฆ่าหมกศพไม่เหรอ
ตอนเมื่อกี้มี ต้นต้น มีบอม มีพิกิต ผมอยู่ด้วยกันสี่คน อาร์ตทำไมเงียบจังอาร์ต
ยังไงครับ ไม่รู้เรื่องครับ ไม่มีข้อมูลครับ
พิกิตคือสาวลำปาง
อย่าโหวตฉันนะ เพราะว่าฉันเป็นคนดีที่สุด
ญาติพี่น้องต่างก็ร่ำไห้
ำใครไปทำอะไรไว้
เนื่องจากเรายังจับมือข้า
ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับ <laughs> พวกคนเยอะ โอ้ยเยี่ยมแมนชนะเนี่ย
ณที่แห่งนี้
ตามนะ
แฮชชิ
เออ
โอ้ชิว ไอ้เวฟ เอาเควสยกดัมเบลไปด้วยนะ
โอ้โห
ไอการไปไร
แหมได้มาจามนะไอ้เหี้ยกูไปละ
จามเฮียอะไรสัตว์ ฆ่าเวฟเองฆ่าเวฟเอง ฆ่าเวฟเองกูล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะเพื่อนกูล้อเล่นนะเพื่อน
เฮ้ยอย่านัวกันอย่านัวกันอย่างนี้อย่านัวกันอย่างนี้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ ไม่ได้ชื่อ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ฮาชิว ฮาชิว ฮาชิว
กูว่าเลย ที่นี่ชอบแพร่เชื้อ
ได้เวลา
เฮ้ยมึงไปนี่กันไหมท่อน้ำอ่ะเดี๋ยวกูพาไป
เดี๋ยวนึงกูทำ quest อยู่ โอ้โอ้อย่าสลับบ่อยเฮ้ยมันเร็วไปแล้วเฮ้ย นี่ วะ แมน
เฮ้ย
ใครฆ่าใครฆ่า
ไม่รู้กูเพิ่งมา
แล้วใครไอ้โน่ไอ้โน่บอก
นั่น นั่น
ไอ้แมน ไอ้แมนอีโซกูเป็นสารเตี้ยฆ่านีโน่ไปแล้ว นั่นแหละครับไอ้แมนอีโซแค่นั้นแหละเพื่อน
อีไหลไม่ใช่กูไอ้ควาย
ไอ้แมนอีโซ
แล้วมึงฆ่าไอ้โน่เลยนะ
กูเป็นสารเตี้ย
นีโน่ไม่ใช่นีโน่มากับกู
และไอ้การฆ่าเลยนะ
กูเป็นสารเตี้ยกูกลัวไม่ได้ข่าวทราบก่อน ไอ้แมนไอ้แมนอีศพแน่นอนอ่ะใครโอ้ยไอ้แมนก่อนทุกคนไอ้แมนเป็น
อีศพเอาไปแต่มึงฆ่าไอ้โน่อะทุกคนเห็นนะ
กูเป็นสารเตี้ยกูบอกกี่รอบ
แต่มึงฆ่าคนไม่มีทางสู้
น่าจะกลัวน่าจะกลัวมีใครเป็นสารเตี้ยมาล่ะ
กูเป็นสารสูง
ไม่ได้เป็น
นาน
สารสูงสัตว์สารสูง สูงเท่าไหร่อะ
สูงอะไรวะ
120อะไรวะ
คุย
อ้าว
เฮ้ยอะไรไอ้แมนมันอีศพจริงๆไอ้เหี้ย
แต่กูไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยไอ้เหี้ยมึงอย่ามาใส่ละครด้วยควาย
อย่านะ เราทำ quest อยู่ อุ้ยตด
What the fuck is that เว้ย
ไอ้ต้นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเชิญอยู่กับเราตาย
แล้วในแก๊งเมื่อกี้ไม่มีใครฆ่าเลยไอ้สัตว์ก้อนเมื่อกี้
เออ ไอ้กูโง่กูก็แดกศพแม่งซะเลยเฮีย
โอ้โหไอ้แค่สี่อีกแล้วเหรอไอ้สัตว์
มีเบาะแส
เฮ้ย
แต๊ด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 
อะไรวะ
แต๊ดแต๊ดคือร้อยเปอร์อะร้อยเปอร์
ใครใคร
พี่กิจเป็นแคนาเดียน
แจ่มทองร้อยเปอร์แจ่มทองร้อยเปอร์ป้าแววร้อยเปอร์
เหี้ยคาตาเลยกูเดินออกมา
ป้าแววร้อยเปอร์คาตาเลยป้าแววร้อยเปอร์
มึงอะ
ป้าแววร้อยเปอร์คือแบบ
ครับไอ้เหี้ย
คือถ้าผิดอะเอาผีมาดีดหน้าคุณเลย
โอ้โห
ไปแล้วคนอยู่ในนี้มีอยู่กี่คนสองคน
เออ
มาแล้วกูเห็น
เอาผีมาดีดหน้าคุณเลยถ้าไม่ใช่อ่ะ
ใครใคร
ไอเดียวเตรียม
100%
อย่า
เอออีแววร้อยเปอร์เท่านั้นแหละก็พูด
ไอ้โน่100%ไม่ใช่ให้คนละร้อยเลย
ใครใครเนี่ยใครวะ
มีใครอ่ะมีใครอยู่ตรงนั้น
ไปดีบหน้า
อีแววร้อยเปอร์
ไอ้โน่ไอ้โน่
อีแววร้อยเปอร์อีแววร้อยเปอร์
ไอ้โน่
เอาไปเลย100 คะแนนเต็ม100 คะแนนเต็ม100 คะแนนเต็ม
เฮ้ยไอ้พง
สัตว์น่ากลัวน่ากลัว ใครกูอยู่ที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปไงวะไอ้สัตว์ไปไงวะ
อย่าเพิ่ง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 
เฮ้ย
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ที่พักใจ
อะไรอ่ะ
นายวิสรุตเป็น bird watcher ครับผม
แล้ว
มาตายแล้วมาตายแล้วไอ้โอมาตายแล้ว
มึงมันไม่มีข้อมูลอ่ะคือกูกับแดงกูเป็นนักชันสูตรกูเป็นหมอก็เดินมาแล้วกูก็เจอศพแล้วกูก็จิ้มมีดไปทีนึงจึ๊กนึงแล้วกูก็เห็นซีเดินขึ้นมาในห้องนั้นมีเวฟด้วยมีเวฟกับซี
ทำ quest กูหมุนแรกทีหมุนน้ำขี้ไปหาน้ำเฮีย
ไอ้เหี้ยกันไอ้เวฟเลยไอ้เหี้ยเป็ดกินขี้ไอ้สัตว์เราเล่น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 นะ skip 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 skip
ไม่กูว่าไอ้กันดูแปลก
เอา
มันไม่อยู่เหรอ
เดี๋ยวได้มีสงคราม
มันเล่นปะเนี่ยไอ้กันเนี่ย
มันเล่น
นาที
หมายคุยงานเปล่า
ตอนอยู่ในเกมมันยังพูดอยู่เลย มันคลิปลุกไอ้กันมันคลิปลุก
ไม่กูว่ามันเป็นกระทุงมันโหวตไม่ได้
กูอะแม่เดี๋ยวเจอกูไอ้แพรเดี๋ยวเจอกูจะได้รู้
ใครมีปืนไป
เดี๋ยวมึงได้รู้
ทีคนไปใครมีปืนไปฆ่าคนบ้าคนบ้าที
เป็นหรือเปล่า น่ากลัวไม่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 
อ๋อหอทำ quest นิดหน่อยไม่ได้เลยกูเห็นการกูได้ยินแบบเสียงคนด้วยความแค้นอ่ะที่อ๋อขึ้นมาแล้วก็วิ่งหนี
อ๋ออ๋อนี่คือการจิก
คนคนนั้นอ่ะ มันแค้นไอ้แพลวมากเว้ย
ในชีวิตก็ต้องแลกด้วยชีวิต
มึงรู้ป่ะมึงรู้ป่ะว่าใครให้เรา
รู้
ไอ้เฮียกันเนี่ย
รู้
ได้แล้วละกัน ความแค้นของ
ไม่พูดแล้วมันปิดปากเหรอ
มันติดเอง
ในรูตูด
แต่งกูว่าอาร์ตวะ
กันหุ่นนี่
เอ้ยก่อนเจอก่อนจะบอกกูโอ้โห
ไอ้กัน
บอกว่าเชลซีเป็นกูเป็นเหยี่ยวนะเพื่อน
ไอ้กัน
อ้าวเดี๋ยวก็ต้อง
อ้าวงั้นข้าจะไปโหวตไอซี่
กูโหวตคนอื่นไม่ได้กูเป็นเหยี่ยวโหวตได้แต่ข้ามอีก
หากระดิ่งหากระดิ่งไปที่กระดิ่ง
ดำน้ำหาไข่มุก
อ้าว
หากระดิ่งอะไรพวกเชลซีเป็น
ไอ้เหี้ยตอนด้วยเหรอ
เดี๋ยวกูกำลาบน้องมึงเองแหละ
ผู้เล่นหมายเล
โอ้โห
ข
กูหมายเลขหนึ่งกูหมายเลขหนึ่ง
3
เหี้ยยังรันไม่เสร็จเลยหมายเลขหนึ่งแล้ว
ผมไม่อยากจะ
โอ้โหมึงบอก
คนนึกมือสังหารแล้ว
ไอ้เหี้ย
บอกโล
ใครหมายเลขหนึ่งเมื่อกี้
โอ้โหนี่ไง
มีแต่คนมีปืน
จะบอกโลเนี่ย
ไอ้สัตว์นี่มาตาคนคอนนี่วะ
เลยเข้านี่ดิใช่ปะโอเคโอเคโอเค
เอ้ยมีอะไรดีอะไร
เข้าดิเลยเข้าดิโอเคเอ้ยกูตีมันละกูเป็นสารกูเป็นแรมเพออะไรอ่ะเก็บแพ้ใครอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้หัน
เอ้า อ๋อศพอะไรกัน
พี่กิตตายอีกแล้วเหรอ
ไอ้คุยยังหลงอยู่เลย
กูยังเดินหลงกับไอ้วอมกับไอ้เวฟอยู่เลยเหี้ย
กูยังหลงอยู่เลย
นิโน่เจอกี่ศพ
เสียงโลกโคตรแปลกอะ
มันสะท้อนมันสะท้อน
เออชื่อมาเลยดีกว่าโน่
มึงเจอกี่ศพ พิมพ์ก็ได้พิมพ์ก็ได้ถ้าไอ้นี่ไม่ทัน
คืองี้กูตอนนั้นกูอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เกิดอะไรขึ้น
กูให้นีโน่เดินเข้าหมอกใช่ไหมก็ให้การเดินเข้าหมอกแต่การเดินทะลุเข้าไป ไม่ทันได้กูเป็นสารเตี้ยกูเลยเบิ่มแม่ง
ไม่มึงหมอกอันนั้นอะเขาได้มันคือว่าหมอก
บอกขาว
ใช่
อ๋อเหรอ
ขวาสุดแต่
ไอ้ชายไปเดินเข้าไปได้แม่เช็คไอ้
ตายห่ากูก็สะใจแล้ว skip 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 skip
มันเดินเข้าได้ไอ้เหี้ยเราไม่ต้องมาตายทีไอ้
แล้วกูกับไอ้นีโน่เดินเข้าไม่ได้วะ นี่ไงแล้วมันเกิดในหมอก
เนี่ยกูอยู่ในหมอกเนี่ยกูอยู่
ไอ้ตัวนี้เป็นอ๋อเป็นติดไอ้นี่ไอ้นี่คือตอนเนี้ยกูค่อนข้างเชื่อใจมึงว่ามึงไม่ใช่มือปืน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ต้นแต่ว่ามึงเผลอพูดไปแล้วนะ
ไม่กูไม่ใช่สารเตี้ยกูไม่ใช่สารเตี้ย
กูเผลอ
กูเป็นนายอำเภอ
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก
ทางตัน
มานี่
เว็บยายา
แม่งไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเจอ
มึงฟังกูนะ กูเดินไปตอนแรก กูเจอศพ น่าจะเป็นไอโน่
ไอ้โน่ไอ้โน่
และไอวอมก็ปาดต่อหน้าเลย
ไม่คือกูอะเป็นสารเตี้ยใช่ไหมแล้วกูเห็นไอซีฆ่าไอโน่ปุ๊บแล้วกูก็ฆ่าไอซีต่อเลย
พอดูมีดีมีเหตุผล
เอ้ย
มันสลับกันได้หรือเปล่า
ไม่แล้วแมนเป็นอะไร
อย่าบอกมึงบอกมึงโดนยิงมึงบอกโลมึงโดนยิงนะ
ว่าสลับกันได้
กู
มึงไม่โดนยิงแสดงว่ามึงเป็น
ไม่กูว่ามันสลับกันได้เว้ย
แต่กูว่าจังหวะเมื่อกี้ไม่น่าจะสลับ
เพราะกูเป็น
กูอะไรแมนกูอะไรแมนกูอะไรแมน
ไอ้แม่เหี้ยอะไรกูเดินมาทีหลังไอ้เหี้ยฟังกูกูเดินมาทีหลังไอ้ช้า
ก็คนมาที่
ถ้าไม่ใช่แมน
ไอ้เหี้ยกูเอามือไอ้เหี้ยเจอกัน
ไอ้เวฟไก่แมน
โอ้ไปเรื่อยแล้วไอ้เหี้ย ไปเรื่อยแล้ว
เดินยาวเลยเฮียทีนี้ ไอ้ต้นเก็บ
เออ
ไม่ไอ้ต้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามีคนตายก็ข้ามมาเลย ทางนี้
เฮ้ยผิดทางวะเนี่ย
กลัว
ทางนี้ทางนี้ ไม่เป็นไรต้นถ้ามีเราตายสักคนหนึ่งก็
เฮ้ยผิดทาง
ผิดทางผิดทางนี้ผิดทางปะ
ทางไหนวะไอ้เหี้ย
ลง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 
ใคร
นี่ไงต้นกับแพรอยู่ด้วยกัน
เด็ก
นั่นไอ้เหี้ย
เอางั้นก็เหลือเวฟดิ
ว่ายเวฟ
เอ้ย
ยิงมันยิงมันยิงมัน
กูหาไม่เจอ
ไอซีเป็นอีกแล้วไอ้เหี้ย
มาช้า
มาช้าจับคนช้าหนึ่งนาย
จับคนช้าหนึ่งเลย
และกันไม่ได้เป็น
ไอการเป็นอีแรงต้องฆ่าอยู่แล้ว
อ๋อแสดงว่าตกใจฆ่าได้
อีกตาไหมแป๊บนึง
ไอ้บอยไอ้ตายเหี้ย